เอาละค่ะมาถึงช่วง2ของเรานะคะยังคงอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะพูดคุยเรื่องฮวงจุ้ยกันค่ะใครที่มีปัญหาสอบถามนะคะ2หมายเลขค่ะ 089-764-8448 และ 085-0202333 นะคะ
ครับ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูอาคาร3ชั้นที่กำลังก่อสร้าง
ครับครับ
จะทำทั้งที่อยู่อาศัยทั้งร้านค้าออฟฟิศคือจะอยู่รวมกันได้ไหมอาจารย์
ครับ ครับก็เขามีที่เนื้อที่พอก็น่าอยู่กันได้นะครับ
อืม อืม
เพียงแต่เวลาเขาสร้างขึ้นมาแล้วเชิญอาจจะไปดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาสร้างเป็นตึกแถวนะครับ
อ๋อนี่ที่เห็นนี่เลยนะ
ฮะสามคูหา ซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดของเขาเนี่ยมีประมาณ10
ค่ะ
ไร่
โห
ต้องการใช้เนื้อที่ ทุกตารางนิ้วให้เป็นประโยชน์ที่สุด
อ๋อ
นะครับ หน้าบ้านหน้าอาคารเขาเนี่ยเป็นถนน
ค่ะ
นะครับแล้วในซอยด้านข้างเนี่ยนะครับก็ยังเป็นถนนอีกคือห้องหัวมุมคือที่ดินตรงหัวมุม
ค่ะ อ๋อ อ๋อตรงหัวมุมค่ะเห็นเสาไฟฟ้า
นะครับ แล้ว ครับแล้วหน้าถนนนะครับกับด้านข้าง มันก็ไม่ขนานกัน
อ๋อ
มันเบี้ยวกัน อยู่
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นเวลาสร้างอาคารเนี่ยอาจารย์จะพยายามให้ขนานกับถนนที่มีพลังมากที่สุด
อื
นะฮะข้างใดข้างหนึ่ง
ม
นะครับ
ค่ะ
อาจารย์เลยให้ขนานกับหน้าถนนใหญ่มากกว่าถนนซอยนะครับ
อื ม
พอเสร็จแล้วก็กั้นเป็น3ห้องขึ้นมา ก่อนที่จะเข้ากั้นห้องนะครับอันนี้เป็นลูกชายกับลูกสะใภ้
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินพ่อแม่ พ่อแม่ก็ปล่อยให้เขา ไปสร้างจากกันเอง
จัดการ ค่ะ
โดยที่ไม่มาดูอะไรเลยเขาทำทั้งออฟฟิศหนึ่ง
อ้าว
ออฟฟิศต้องหรูหราหน่อยวัยรุ่นนะครับก็มีห้องแอร์
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับและอีกห้องหนึ่งก็กั้นเป็นที่อยู่อาศัยไม่ยุ่งกับที่ทำงาน
ค่ะ ก็เป็นที่พักไปเลย
แยกๆเลยนะครับอีกห้องหนึ่งก็ทำเป็นร้านขายของวัสดุก่อสร้างพวกนี้นะครับ
อา อ๋อ
พอเสร็จแล้วคุณแม่มา มีที่ไหนต้องให้โล่งๆต้องตีทะลุออกไปหมดเลยไม่เอาหมดต้องทุบทิ้งแล้ว
อ๋อต้องไม่ให้กั้นห้องอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ ค่ะไม่ให้กันห้องให้โล่งหมดเลยแล้วออฟฟิศจะอยู่ไหนล่ะ
โอ้ แล้ว
นะครับคุณแม่บอกให้ไปอยู่ข้างหลังก็ได้
อ๋อ อืม
ข้างหลังที่ล็อกหลังสุดที่เราทำโขนนะเป็นออฟฟิศซึ่งไม่เคยเหมาะสมถ้าเอาออฟฟิศอยู่ข้างสองดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับพร้อมกันนั้นมันมีบันไดด้วยบันไดอยู่ข้างๆแล้วคนก่อสร้างนี่
อา ค่ะ
ก็คือเลื่อนบันไดมาทางเกือบถึงหน้าบ้านนะฮะอยู่ตรงล็อกกลางเนี่ยนะครับเกือบถึงหน้าบ้านแล้ว
ค่ะ อาค่ะๆดีไหม
ซึ่ง ไม่ค่อยดีนักถ้าอยู่หน้าบ้าน บันไดต้องอยู่ตรงกลางหรือถือไปทางหลังบ้านหรือหลังบ้านจะดีที่สุด เข้ามาแล้วอย่าให้เห็นแต่ลูกชายเขาจะกั้นตรงนี้คือไม่ให้เข้าออกนะครับก็ยังพอได้อยู่บ้าง
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
นะครับแต่คุณแม่มาลืมหมดเลย เราก็จัดแบบตามผู้ใหญ่ที่เขาถูกคือเขาพูดนะฮะ
อืม ค่ะๆ
ต้องให้ผู้ใหญ่เขาสบายใจนะเพราะเป็นคนออกตังค์
อา
นะครับแล้วเราก็ต้องทำให้เขาดีด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องทะลุกำแพงทั้งหมดเลยแบบที่ข้าแม่สั่ง
อาค่ะ
แต่เขาจะทำออฟฟิศอยู่ข้างหลังก็ไม่เคยดีนัก
ค่ะค่ะอาๆ
นะครับต้องไปอยู่ข้างบนดีกว่าเพราะมันแคบ
อื
อาจเจอถังส้วมอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็คือไม่ดีแล้วนะครับอยู่ชั้น2ดีกว่านะครับ
ม อื ม ค่ะ ตามนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านที่กำลังก่อสร้างนะคะแต่ว่า
ครับ
ลักษณะการจัดตามฮวงจุ้ยก็มันมีรายละเอียดเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอาจารย์จะพาไปดูบ้านที่ เป็นบ้านของ ลูกผู้ว่าสกลนคร
ครับ
จัดฮวงจุ้ยกันนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูกันที่พื้นที่เลยนะคะ
เวลาหมดหรือยัง เวลาใกล้หมดหรือยัง
หมดแหละใกล้ๆหมดแล้วค่ะจะเสริมอีกนิดไหม
หมดแล้วเหรอ คืออย่างนี้ไอ้ทิศทางที่ไม่ดีของแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูผังตรงนี้นะฮะขออีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์
ดูผังตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ
อา
มีทั้งผังเดิมผังจร ผังกำเนิดผังยุคนะครับถ้าทิศไหนไม่ดีอาจารย์บางคนก็จะเอาของมาแก้ทับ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 พวกนี้ทับกันหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วจุดไหนที่ไม่ดีอย่างที่ไต้หวันเนี่ยนะครับเจ้าไอ้พวกขายของเนี่ย
อืม
ขายวัสดุมงคลอ่ะเขาจะเอาพวกนี้เปิดตำราขึ้นมาแล้วทับทับแล้วก็มาแก้กัน นะฮะ
อืม
ทำให้พวกเราเนี่ยเสียทรัพย์เยอะขึ้นไปซื้อของแก้ที่เป็นแสนเป็นล้านก็มี
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรามีคู่ปกครองที่ดี ในยุคนี้มีเลข8อยู่
อืม
8หลัง8หน้าเป็นเสมือนพ่อแม่
อืม
เป็นตัวคุ้มครองเราอยู่แล้วก็ถือว่าจะได้ดีหมดอย่างอื่นมีผลน้อยมาก
ค่ะ อืม
เช่นพ่ออยู่หน้าบ้านเลข8เอาไปทำบริหารเช่นเป็นผู้บัญชาการ
ค่ะ
จะมีขโมยขึ้นมาบ้านไหมล่ะ
อืม
ก็ไม่ใครกล้า นะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะอย่างนี้คือบ้านดีทุกอย่างก็ดีหมดนะครับ
อืมน่ะ
อย่างนั้นไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
ค่ะนี่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะไปดูบ้านที่สกลนครกันบ้างค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
นะครับ